มันจะมีข้อมูลเรื่องการใช้หิน feedback กลับมา ไม่ไม่ใช่เฉพาะตัว ไม่ใช่เฉพาะลูกค้าที่ซื้อจากเพจผมนะมันจะเป็นคนทั่วไปที่เรารู้จักที่ผมรู้จักโดยการส่วนตัวแล้วก็ตามแต่ เขาจะเล่าให้ฟังเหมือนที่น้องเบิร์ตเล่าให้ฟังนี่แหละที่ผมที่ผมยกตัวอย่างน้องเบิร์ตนี่แหละว่า เขาซื้อหินไปทุกครั้ง ไม่นานเขาก็จะมีเงิน ไม่ใช่ไม่ใช่โชคลาภเงินทองเรื่องถูกหวยอะไรเงี้ยนะเป็นเงินธุรกิจธรรมดานี่แหละที่เขาเดี๋ยวก็มีคนโอนตังมานู่นมานี่เขาก็จะได้เงินที่เขาซื้อไปคืนมาหรือไม่ก็ได้มากกว่าที่เขาซื้อไปทุกครั้งเลยประมาณนั้น คือถ้าเรามองอย่างนั้นแล้วเราเชื่ออย่างนั้นจิตใต้สำนึกเราก็จะ memory ในเชิงบวกให้กับเราเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเชียร์ให้มองอย่างนั้นแหละว่าเดี๋ยวมันก็จะมีทางมาของของของสิ่งที่มันควรจะมานะครับอย่างเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็ตามแต่แต่ว่าในการใช้หินของพวกเราสาย spiritual สาย light worker สาย starseed พวกเนี้ย เราไม่ได้ เราเราไม่ได้ตีค่าสิ่งต่างๆด้วยเงินเสมอไป การกระตุ้นพัฒนาการทางจิตของเราให้เราตื่นรู้เร็วขึ้นราบรื่นขึ้นหรือหรือง่ายขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญซะยิ่งกว่าเพื่อที่เราจะได้ เอาศักยภาพที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาจากการถูกกระตุ้นจากการช่วยเหลือของหินเนี่ย มาใช้งานเพื่อช่วยเหลือผู้คนต่อไปเพื่อปลุกกระตุ้นเพื่อช่วยปลุกกระตุ้นการตื่นรู้ของผู้คนต่อไปอะไรประมาณนั้นหรือทำภารกิจแห่งแสงสว่างตัวเองต่อไปนะครับอันนั้นสำคัญกว่าในในในมุมมองผมนะเพราะฉะนั้นตัวผมเองก็ happy ที่จะ ส่งต่ออาวุธพวกนี้ไปให้กับผู้ที่คู่ควรที่จะได้ถูกกระตุ้นถูกช่วยเหลือด้วยหินพวกนี้นะครับ เอ่อมันจะครั้งที่แล้วเราพูดกันไปแล้วนะว่าหินทำงานกับจิตจิตของเราเสมอหินทำงานกับจักระของเราเสมอ เอ่อแล้วก็หินก็จะคล้ายๆกับว่าคอยจูงมือเราเข้าไปจับมือกับ higher self ตัวเองเข้าไปจับมือกับศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเราเองเพราะว่าเขาจะไปช่วยเคลียร์จักระเคลียร์ออร่าต่างๆของเราให้ให้ทำงานไหลเวียนพลังงานดียิ่งขึ้นให้ flow ยิ่งขึ้นให้ปราศจากสิ่งอุดตันติดขัดอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่จริงๆของเราก็จะถูกเปิดเผยออกมาอะไรประมาณนั้นอันนี้คือโหมดที่หนึ่งอีกโหมดหนึ่ง มันจะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่ ผมน่าจะพูดบ้างแล้วล่ะ ก็คือโหมดที่คล้ายๆกับว่า หินเขาจะคล้ายๆกับ เป็น ถ้าเกิดใครอยู่ห้องปฏิบัติการเครื่องมือเครื่องไม้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าตัวสอบเทียบหรือ calibrator มันจะคล้ายๆกับว่า ในตอนต้นกำเนิดของการของการดีไซน์ ของการออกแบบหินของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน vibration ของหินที่ถูกออกแบบมาอย่างไร ในเวลาที่เปลี่ยนไปยังไงเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง vibration เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่า ของมนุษย์เนี่ย เวลาถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้นแล้วลงมาอยู่ในกายเนื้อของมนุษย์เนี่ย vibration ของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น จักระต่างๆที่มันทำงานควรจะ flow ควรจะราบรื่นควรจะเต็มศักยภาพ อย่างที่มันควรจะเป็นมันก็จะผิดเพี้ยนไปเพราะว่า มนุษย์เรามันจะประกอบด้วยมีความคิดมีอารมณ์ใช่ไหมล่ะไอ้ความคิดที่ผิดเพี้ยนที่บิดเบี้ยวที่ไม่โอเคของเรานั่นแหละที่ที่ที่คิดในแง่ลบของเรานั่นแหละที่ทำให้จักระเรามีปัญหาอุดตันติดขัดหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็อารมณ์ของเราด้วยที่ปรี๊ดแตกที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อารมณ์ลบ ผุดขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้จักระเรามีปัญหาด้วยสนามออร่าบิดเบือนไปประมาณนั้นนะครับ เอ่อ หินก็จะคล้ายๆกับตัว calibrator เขาจะมี vibration ที่แบบ คงที่เสมอคอยปรับจูนจักระเราที่มันผิดเพี้ยนไปที่ vibration เพี้ยนไปที่ทำงาน เอ่อไม่ไม่ปกติไปอะไรเงี้ยให้กลับคืนค่อยๆค่อยๆชักจูงมาให้กลับคืนสู่ความปกติเหมือนเดิม ใครมี ใครที่เคยดูคลิปวิดีโอหรือเคย เคยรู้มาว่าส้อมเสียง ถ้ามันเป็นส้อมเสียงอันเดียวกันสองเอ่อคลื่นเสียงเดียวกันสองอัน ถ้าเราเคาะส้อมเสียงอันใดอันหนึ่งแล้วเอาอีกอันหนึ่งไปวางไว้ใกล้ๆส้อมเสียงที่ถูกที่ที่ไม่ถูกเคาะอันอันนั้นน่ะก็จะสั่นสะเทือนตามส้อมเสียงที่ถูกเคาะไปด้วยงงไหมสรุปว่าถ้าเรามีส้อมเสียงคลื่นความถี่เดียวกันอยู่สองอัน เราเคาะแค่อันเดียวอีกอันหนึ่งที่วางอยู่ใกล้ๆ ก็จะสั่นสะเทือนตามไปด้วย มันคือหลักการของการ entanglement คือการการเหนี่ยวนำ ให้เกิด vibration ให้เกิดการสั่นสะเทือนตามไปคล้ายๆอย่างนั้นเลย แล้วตอนนี้เราคิดดูซิว่า เราใส่หินสมมติว่าผมใส่หินอันนี้คือจักระที่สองใช่ไหมกับอีกอันหนึ่งจักระที่สี่แล้วก็จักระที่ห้า สอง สี่ ห้าสมมติว่าจักระผม มีปัญหาปุ๊บเนี่ย ไอหินเนี่ยมันก็จะสั่นสะเทือนด้วยด้วยคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับจักระสอง สี่ ห้าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็จะคอยดึงความสมดุลกลับคืนมาสู่จักระสอง สี่ ห้าผมตลอดเวลาคล้ายๆส้อมเสียงมันเคาะด้วยความถี่คงที่ของมันตลอดเวลา แต่เนี้ยไอ้ส้อมเสียงตรงเนี้ยที่ไม่ได้เคาะก็จะถูกเหนี่ยวนำด้วยด้วยปรากฏการณ์เรียกว่า entanglement ที่ว่านั่นแหละนะครับ นี่คืออีกบทหนึ่งของการทำงานของหินนะเพราะฉะนั้น สรุปว่าหินก็จะคล้ายๆเป็นตัว calibrate ตัวปรับเทียบตัวสอบเทียบให้กับจักระต่างๆของเรา กลับคืนสู่ความสมดุลด้วยโหมดของการ สั่นสะเทือนที่คงที่ที่ที่เป็นแบบแผนที่ที่ perfect ตลอดเวลาของเขาว่างั้นเถอะอันนี้คือโหมดหนึ่ง โอเค เดี๋ยววันหลังเรามาพูดโหมดต่อๆไปหรือเรื่องต่อๆไปอันอันเกี่ยวเนื่องกับการใช้งานหินนะครับ